สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> สวัสดีลูกเพจแนนวันญาพรหมอลำใจเกินร้อยค่ะ แล้วก็สวัสดีแฟนคลับหมอลำใจเกินร้อยนะคะ วันนี้พามาชมความแวววาว อันนี้คือคริสตัลที่แกะออกจากชุด อันนี้คือบางส่วนเพราะว่ายังแกะออกบ่เบิด แกะแล้วแล้วก็เงิดว่าคริสตัลมันหลายปานนี้ติ อันนี้คือแกะออกจากชุดลำเก่านะคะ แล้วก็สิไปใส่ชุดลำใหม่ซึ่งตอนนี้มีแต่คริสตัลชุดลำบ่ทันได้มีค่ะ <laughs> อันนี้พามาเบิ่งที่เห็นเหลื่อมๆอยู่เทิงเวทีนะคะแต่บ่ได้มีแต่คริสตัลแท้เด้คริสตัลแบบว่าก๊อปเกรด A เกรด B จังซี่ก็มีที่ยังพอใช้ได้อยู่อันแบบนี้ก็ยังพอใช้ได้ อันนี้เป็นคริสตัลก๊อปเกรด A อันนี้ก็เป็นก๊อปเกรด A นะคะ อันนี้ก็สิเป็น อันนี้เป็นคริสตัลแท้ อันนี้ก็คริสตัลแท้คือกัน คริสตัลแท้ตอนนี้ไส้ที่เป็นไส้ไอ้หยดน้ำแบบเนี้ย อันเนี้ยเขาเอิ้นว่าหยดหยดน้ำใหญ่เนี่ย ตอนนี้เม็ดละเจ็ดสิบเก้าบาท หรือแปดสิบบาทนี่แหละประมาณนี้ค่ะ ประมาณประมาณแปดสิบบาท แล้วก็ถ้าเป็นเม็ดเม็ดกลมเล็กๆอย่างเงี้ย เม็ดกลมน้อยๆอันนี้ เขาเอิ้นว่าเม็ดกลมสิบมิลนี่ ตอนนี้เม็ดเม็ดสิบกว่าบาท แต่บ่รู้ว่าสิบกว่าเท่าใดนะคะ แล้วก็คันสิเป็นไอ้หยดน้ำแบบก๊อปเกรด A อันนี้ มันก็สิสีมันบ่ต่างกันเด้แต่ว่าความความทนทานมันสิต่างกัน อันนี้มันก็สิลอกสิหยังไปแม่นบ่นี่ แต่ว่าถ้าเป็นคริสตัลแท้มันสิใช้ได้โดนใช้ได้โดนกว่าบักคักเลยใส่ก็ใส่ใส่ไปนานๆเลยแล้วมันคุ้มค่ากว่า อันนี้คือมันเป็นคริสตัลแท้แต่ว่าคุณภาพมันยังเป็นแบบ มันมันดีกว่ากองนี้กองนี้ก็สิมีแบบเอ่อชำรุดมีบิ่นมีหยังแหน่จักหน่อยแต่ว่า ตัวนี้คือแบบสภาพแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะแหมเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูมันมันเยอะมากจริงๆนะในชุดลำชุดหนึ่งคือแบบการลงทุนมันสูงแฮง <laughs> แต่ว่าแนนบ่ได้ซื้อเทื่อเดียวเด้แต่ว่าแนนแนนสะสมมาแบบหลายปีแล้วแนนก็ซื้อเทื่อละหน่อยเทื่อละสิบเทื่อละซาวไว้จั่งซี้ล่ะตัวนี้คือคุณภาพแบบ ยังร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ อันนี้คือใหม่เอี่ยมอ่องก็สวยงามเลย มันจะมันจะเล่นแสงแล้วมันจะสวยมาก อันนี้คือเปิดกุให้ดูนะคะ <laughs> แล้วก็ก็จะมีอีกส่วนที่อยู่ในเครื่องประดับนะคะ ตัวนั้นคือเฮาสิบ่แกะเฮาสิเก็บเฮาสิเก็บไว้เป็นเป็นแบบเต็มรูปแบบเลย แต่ว่าในชุดลำอ่ะในในแต่ละปีฤดูกาลก็จะแกะออกมาแบบนี้ อันนี้คือคริสตัลแท้นี่คริสตัลแท้แต่ว่าเม็ดกลมคริสตัลแท้บ่ทันได้แกะออกอยู่ <laughs> แกะบ่ทันแล้วเหลืออีกประมาณหนึ่งสองสามอีกประมาณสี่ชุดค่ะกะสิมีคริสตัลแท้แน่คริสตัลก๊อปเกรด A แน่ค่ะปะปนกันไปนะคะ นี่ก็พามาชม เพราะว่าบ่เคยบ่เคยถ่ายให้เบิ่งเลย <laughs> อันนี้ก็เป็นมูลเด้ เป็นมูลแล้วก็ถ้าเกิดว่าอ่าวันหนึ่งเราเราไม่ได้ใช้หรือว่าเราอยากส่งต่อจังซี่มันมันก็จะมีมูลค่าในตัวของมันอยู่แล้ว มันก็สิมีตลาดที่เพิ่นซื้อเป็นคริสตัลแท้มือสองจังซี่แหมค่ะ จากเม็ดละแปดสิบบาทก็สิเหลือตามเกรดเราก็เบิ่งคุณภาพ สมมติว่าคันแบบเนี้ยเขาเอิ้นว่าคุณภาพแบบใหม่ใหม่เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์จังซี่ก็สิเม็ดประมาณห้าสิบบาทหกสิบบาทได้อยู่ประมาณนี้ค่ะอันนี้ก็คือพามาชมนะคะ ให้พี่น้องได้เบิ่งว่าเอ่อเฮาลงทุนกับการแสดงแล้วค่ะ ผลงานด้านหน้าเวทีให้พี่น้องแบบว่าได้เห็นเหลื่อมๆ <laughs> บ่รู้อะแต่ว่าเห็นชุดลำเหลื่อมแล้วว่า มันมันดูสวยมันดูแบบแวววาวดีนะคะอันนี้คือในความรู้สึกของหมอลำแต่ว่าคนเบิ่งนี่สิมักชุดเหลื่อมบ่นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะชุดลำใหม่บ่ทันได้มีค่ะ เอาคลิปตันเก่ามาให้เบิ่งก่อน <laughs> สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ บ๊ายบาย